บ๊ายบายส่วนโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะ Detox ร่างกายนะคะนั่งค่ะ ทำสมาธิสักครู่ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่อยๆลืมตาขึ้นไปสู่ท่าแมวค่ะอาจารยาสนะนะคะหัวไหล่ดิ่งตรงกับข้อมือสะโพกดิ่งตรงกับหัวเข่าจิกปลายเท้าเอาไว้ค่ะ จับท่าได้แล้วย่อนอกเงยหน้า เชิดขาขึ้นหายใจออกลากหลังเท้าลงโก่งหลังจิกคางชิดอก หายใจเข้า หย่อนอกเงยหน้าจิกปลายเท้าค่ะ หายใจออกโก่งหลังจิกคางชิดอกลากหลังเท้าลง หายใจเข้าแอนหลังเชิดอกตั้งส้นเท้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังจิกคางชิดอกลากหลังเท้าลง แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะกางเท้าไปด้านข้างตรงๆแล้วปิดปลายเท้าลงแบบนี้นะ หายใจเข้าวาดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดานเปิดลำตัวขึ้นด้านขวาค่ะแล้วสอดแขนขวาใต้ข้อมือซ้ายค่ะวางหัวไหล่ วางศีรษะลง ครั้งที่สองค่ะวาดแขนขวาเปิดขึ้น หายใจออกสอดแขนขวาวางไหล่วางศีรษะ เดี๋ยวมองขึ้นด้านบนค่ะขออีกหนึ่งครั้งค่ะหายใจเข้าวาดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดานหายใจออกสอดแขนวางหัวไหล่วางศีรษะ ส่งสายตาขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายเพิ่งขึ้นนะขอไปแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน แล้วบายมือซ้ายไปจับที่ต้นขาขวาค่ะบิดเปิดอกขึ้น ค้างไว้สาม สอง หนึ่งค่ะคลายแขนค่ะขาให้อยู่ที่เดิมนะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมากางแขนระดับหัวไหล่ค่ะ เอา ยกลำตัวขึ้นแล้วเหมือนมีใครมาดึงแขนขวานะคะแล้วเอาแขนขวาจับที่ข้อเท้าขวาค่ะแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค้างไว้ พยายามดันหน้าอกไปด้านหลังนะสามสอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวกลับมาตรงกลางค่ะแล้วเราบิดลำตัวเอามือซ้าย วาง ที่ข้อเท้านะคะ มือขวาพยุงเป็นรูปถ้วย แล้วใช้สปริงเทคนิคย่อยืดยาวยืดได้นะคะ ใครทำได้ไม่ต้องใช้สปริงเทคนิคเรายุบตัวลงได้เลย ยุบหน้าอกลงหาขาซ้ายให้ขาขวาค่ะขาไว้สาม สอง หนึ่งค่ะหายใจเข้ายกลำตัวกลับมาค่ะ แล้วกลับสู่ท่าเตรียมท่าแมวอีกครั้งค่ะ ทีนี้ส่งเท้าซ้ายกางออกไปด้านข้างยืดขาซ้ายตึงๆปิดเท้าซ้ายลงค่ะ หายใจเข้า ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานแล้ววางแขน ซ้ายลง หายใจเข้าส่งแขนขึ้น หายใจออก สอดแขนซ้ายใต้แขนขวา หายใจเข้าส่งแขนขึ้น หายใจออกสอดแขนวางไหล่วางศีรษะค่ะ ส่งศีรษะให้ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานไอ้แขนขวาขึ้นหาเพดานแล้วบายมือขวาไปจับที่ต้นขาซ้ายค่ะเปิดหัวไหล่บิดอกเพิ่มค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว ค้างไว้สาม สองหนึ่งปลายแขนค่ะ ยันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยกลำตัวขึ้นกางแขนระดับหัวไหล่ หายใจออกเกตโพสฉุดแขนซ้ายลดตัวลงไปทางด้านซ้ายวางมือ ไปที่ข้อเท้าซ้ายค่ะแล้วส่งแขนขวาค่ะข้ามศีรษะ รู้สึกยืดตึงๆที่สีข้างด้านขวานะ แฮมสตริงขวาให้ทำงานนะค้างไว้สาม พยายามดันหน้าอกไปด้านหลังนะสอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับมากางแขนค่ะหายใจออกบิดตัวหาหน้าอกไปหาขาซ้ายค่ะ มือขวาจับที่หน้าแข้งข้อเท้าหรือหัวเข่านะคะเราจะพับตัวลงมือซ้ายประคองไว้ด้านหลังค่ะ เตะปลายเท้าขึ้นก็ได้นะคะจะได้ง่ายขึ้นนะใช้สปริงเทคนิคช่วย ในการกดหน้าอกลงหาหัวเข่านะหรือใครไหวพับลำตัวลงได้เลยค้างไว้สามสองหนึ่งหายใจเข้ายกลำตัวกลับมาค่ะ หายใจออกกลับมาสู่ท่าเตรียมของท่าแมวค่ะจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้น ย่ำเท้าอยู่กับที่ก่อนนะ วอร์มขากันก่อนเนาะย่ำเท้าอยู่กับที่งอเข่าซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วให้ไหวค่อยๆกดส้นเท้าติดพื้นติดพื้นค่ะกางมือออกกว้างโด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน ขาจะสั่นๆหน่อยนะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ เข้าสู่ท่าปรวตาสนะค่ะ ดันหน้าอกไปหาหน้าขาโด่งสะโพกขึ้นสูงๆหายใจเข้าหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าหายใจออกค่ะ เลื่อนมือซ้ายค่ะ กำไว้ที่ด้านนอกข้อเท้าขวาค่ะใครไม่ถึงจับที่หน้าแข้งก็ได้ค่ะสายตามองค่ะไหล่ขวามองขึ้นหาเพดานค่ะ สาม สอง มือขวามั่นคงหนึ่งค่ะหายใจเข้าปลายแขนซ้ายค่ะ หายใจออก ดึงมือขวาไปจับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะบิดตัวไปทางเท้าเอ้ยบิดตัวมองข้างรักแร้ซ้ายขึ้นหาเพดานแขนขาแข็งแรงค่ะไว้ค่ะ หายใจให้ได้ตลอดเวลานะการหายใจนะสามสองหนึ่งค่ะวางมือกลับมาค่ะเข่า อกคางวางพื้นค่ะครูน้อยสุดการค่ะหายใจออกรอบรองเท้าสไลด์ลำตัวขึ้นยกอกขึ้นหายใจเข้าเข้าบ้าค่ะ กางขาออกความกว้างประมาณเสียโยคะนะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจ สาม อย่าหมุนไหล่นะสอง หนึ่งยกอกลงค่ะ หายใจเข้าอีกหนึ่งครั้งค่ะดัน หน้าอกขึ้น แล้วบิดสายตามองไปหาส้นเท้าขวาค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะแล้วลดลำตัวลงใช้แรงจากหลังล่างในการยกนะ หายใจเข้ายก หัวคอเบาๆหายใจออกบิดลำตัวมองไปทางเออมองไปทางซ้ายที่ปลายเท้าซ้ายสะโพกซ้ายค่ะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกลดตัวลงวางขาลงค่ะ ยืดแขนซ้ายตรงไปด้านหน้าค่ะพยายามมือเป็นผู้ช่วย พับขาขวาค่ะแล้วเอามือขวาอ้อมมาจับที่ข้อเท้าขวาค่ะ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นยกแขนขึ้นหายใจออกเตะเท้าใส่มือลอยขาซ้ายไอ้ลอยขาขวาค่ะ ยกที่ส่วนขึ้นนะค้างไว้สาม สองหนึ่ง คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ส่งมือขวา ข้ามศีรษะไป เอามือขวาไปลูบถ้วยนะพับขาซ้ายมาหาก้นมือซ้ายจับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะหายใจเข้า
หายใจออกยกศีรษะขึ้นเตะเท้าขึ้น ลอยแขนลอยขาขึ้นค่ะค้างไว้สาม สอง กดนวดอวัยวะภายในนะท่านี้หนึ่ง
คลายค่ะ ลงสะโพกขึ้นปรวัตาสนะค่ะ กดหน้าอกหน้าขาค่ะ
จากนั้นงอเข่าขวาโน้มตัวไปด้านหน้าก้าว
เท้าขวาตรงกลางระหว่างมือ เกร็งนะคะหน้าท้อง อ่ะเท้าขวา อยู่ที่นิ้วก้อยมือขวานะแล้วก้าวเท้าซ้ายไปนิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ
พยายามกางเข่าออกด้านข้างนะประนมมือ เอาศอกดันหัวเข่าเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูเนาะมาลักษณะนะคะ ใช้นะจ๊ะ สามหายใจยืดหลังสอง หนึ่งเอามือวางไว้ด้านหน้าค่ะเราจะเอาหัวไหล่ขวาอ้อมไปอยู่ด้านหน้าหัวเข่าขวา แขนขวาเราอ้อมด้านหลังไว้ค่ะ เอามือขวาแตะที่สะโพกหายใจเข้าวาดแขนซ้ายส่งขึ้นหายใจออกอ้อมมือซ้ายไปหามือขวาค่ะ เกี่ยวปลายนิ้วได้เกี่ยวค่ะใครไปได้อีกเอามือไปจับที่ข้อมือขวากำที่ข้อมือซ้ายได้เลยใช้ความยืดหยุ่นนะหายใจเข้ายืดออก หายใจออกบิดตัวผ่านหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ ใครที่มือไม่ถึงเลยใช้เชือกช่วยได้นะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง กลับมาค่ะ คลายค่ะคลายแขนวางแขนไว้ด้านหน้าค่ะเราจะทำข้างซ้ายกันนะพับตัวลงดึงหัวไหล่ซ้ายไปอยู่หน้าเข่าซ้ายมือซ้ายอ้อมหลังไปแตะไว้ที่สะโพกเดี๋ยวจะหันข้างดู แล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานแล้วว่ายแขนขวาไปจับกันกับมือซ้ายค่ะ เอาที่เราถนัดนะใครจับไม่ถึงเอาผ้าช่วยได้นะเอาสแต็ปช่วยหายใจออกบิดอกตามองขึ้นหาเพดานค่ะ อวัยวะตรงช่องท้องด้านซ้ายได้ถูกกดนวดนะคะแล้วยืดช่วงหัวไหล่แนวกระดูกสันหลังได้ลงยืดไปด้วยหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว โอเคคลายค่ะทุกคน
เท้าซ้ายโน้มลำตัวไปด้านหน้า
สู่ท่าแพลงค่ะ ยกศอกลง ด้านหลังเท้าแล้วสไลด์ลำตัวขึ้น ค้างไว้สามสอง หนึ่ง ตั้งส้นเท้าขึ้นแล้วโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานสู่ท่า
Forward facing dog ค่ะ
ขาไปด้านหน้าค่ะสะบัดสะบัดขาผ่อนคลายค่ะ จากนั้นชันเข่าขึ้นค่ะ เข่ากว้างประมาณความกว้างช่วงเท่าช่วงสะโพกนะ มือวางประคองไว้ด้านหลังค่ะจากนั้นเราจะล้มขาเดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึง วางมือประคองไว้ด้านหลังหันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะหายใจเข้าล้มเข่าล้มขาไปทางด้านซ้ายค่ะลำตัวบิดไปทางด้านขวาค่ะหายใจเข้ากลับมาตรงกลาง เปลี่ยนข้างค่ะล้มเข่าล้มขาไปทางด้านขวานะปิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะล้มอีก สองครั้งเนาะล้มไปทางซ้ายค่ะ มองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ
ลงไปทางขวาค่ะ แล้วบิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะบิดศีรษะมองข้ามไหล่ซ้ายง่ายๆเลยนะอกกับหัวเข่าบิดฝั่งตรงข้ามกันนะไปมาตรงกลางครั้งสุดท้ายค่ะ ทิ้งเข่าทิ้งเข่าไปทางซ้ายแล้วบิด ศีรษะมองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะกลับมาตรงกลางค่ะ มันจะค่อยๆเลื่อนลงนะ ทรงตัวดีๆนะบิดไปทางเอ่อทิ้งเข่าไปทางขวาบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้ยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะ เอา ข้อเท้าขวาวางที่หัวเข่าซ้ายค่ะ ให้เข้าส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานหายใจออกเอาแขนซ้ายขัดกับหัวเข่าขวาค่ะ ใครไหวเอามือ มือซ้ายวางที่สะโพกขวาค่ะ มือขวาวางประคองขยุ่มเป็นรูปถ้วยไว้แบบนี้ก็ได้ ยืดตึงๆที่เส้นใต้ขาขวามองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะเอาไว้สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะคลายแขนคลายขาค่ะกลับมาค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ เอาส้นเท้าซ้ายวางที่หัวเข่าขวาค่ะ มือซ้าย ขยุ่มเป็นรูปถ้วยส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานหายใจออกเอาแขน ขวาขัดเข่าซ้ายค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ ซ้ายไปค่ะใครไหวเอามือขวาจับที่สะโพกซ้ายค่ะ จะได้บิดเพิ่มนะหายใจเอาไว้สามเบรกเท้าด้วยนะสอง หนึ่งค่ะ คลายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะเข่ายังคง ตั้งอยู่นะ มือประคองไว้ด้านหลังหันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะหายใจเข้าเราจะทำ reverse table นะคะหายใจเข้าแล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้น ให้ลำตัวเป็นเส้นตรงเดียวกันนะหายใจออกค่อยๆทิ้งสะโพกลงค่ะ เอาไว้สามสองหนึ่งแล้วค่อยๆวางสะโพกลงค่ะประกบเท้าเข้าหากันสู่ท่า butterfly ค่ะ ไปเขย่าหัวเข่าขึ้นลงขึ้นลงค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางหายใจออกค่อยๆพับตัวลงเอาศอกวางที่หน้าแข้งค่ะค่อยลดลำตัวลงพับแต่แกนกลางลำตัวนะตึงแค่ไหนเอาแค่นั้นเลยพยายามยืดอกไปอย่าโก่งหลังช่วยนะห้ามขี้โกงนะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่วางหน้าผากได้วางวางคางได้วางค่ะ ก้นก้นยังคงติดพื้นนะ ตั้งไว้สาม สังเกตว่าเท้ามันจะแบกออกนะอันนี้คือท่าที่ถูกนะสอง หนึ่งค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยืดขาทั้งสองข้างไปค่ะจิโมตานาสนะค่ะ ใครที่ตัวตึงมากเอาเชือกคล้องได้นะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอกส่งแขนขึ้นมาเพดานหายใจออกค่อยๆพับตัวลงดึงหน้าอกไปหาหน้าขาค่ะแล้วงอศอกเข้าหาพื้นค่ะใครตึงมากใช้สปริงเทคนิคช่วยในการย่อยืดย่อยืดแบบนี้นะ ใครไหวมือจับที่ปลายเท้าหายใจเข้ายืดตัวหายใจออกพับลำตัวลงงอศอกเข้าหาพื้น ทิ้งศีรษะลงค้างไว้ สามปัจฉิโมตานาสนะสอง หนึ่ง ยกลำตัวคือ คลายค่ะยกแขนขึ้นหาเพดานหายใจออก วัดแขนเข้าหาลำตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ